หวัดดียามค่ำๆครับพี่น้อง มาแวะสวนอ้อยช่วงช่วงนี้กับเวลา เวลาหกโมงครึ่งนะครับ หกโมงแลงสิบแปดนาฬิกาสามสิบ ถือว่ายังแจ้งๆอยู่นะครับ ก็เลยมาแวะสวนอ้อย มาสังเกตอ้อยนะครับ อ้อยที่มัน แตกลำแตกหน่อกลางกลางกลางลำนะครับ หาสาเหตุมาโดนเติบนะครับ อ้อยน้อยๆอ้อยบ่พอขวบ แตกหน่อกลางลำ การแตกหน่อกลางลำก็ว่าถือว่าเป็นผลดีนะครับ หนอนสิดูดน้ำเลี้ยงจากต้นแม่มันหมด เฮ็ดให้ขาดความหวานนะครับ เลยพ้อสาเหตุครับพี่น้อง เป็นหยังอ้อยจั่งแตกหน่อกลางลำพี่ มาเบิ่งครับพี่น้องสาเหตุ ก็บ่เป็นหลายหรอกครับพี่น้อง ครับเป็นบางกอ นี่ครับสาเหตุคือยอดบ่เดินนะครับ ยอดตายครับ ยอดตาย ยอดเน่า เกิดจากหนอน หนอนหนอน หนอนก่อครับพี่น้อง หนอนก่อ เจาะกินยอดนะครับ ช่วงหน้าฝนนี่มักจะเป็นหลาย พืชแตกยอดอ่อนนะครับ พวกหนอนพวกแมลงมักสิมาเจาะยอดอ่อนกิน นี่นะครับ ให้เบิ่ง ยอดนี้อันนี้ก็ยอดนี้ก็คือกันครับพี่น้อง ยอดบ่เดิน เป็นบางลำนะครับบ่ได้เป็นหมดทุกกอ ลำใดที่ หนอนก่อมาลงกินก็ ไปแล้วครับ แตกหน่อใหม่ ยอดบ่เดิน นี่ครับลำหนึ่งเบิ่งลำนี้ ลำนี้กำลัง อ้อยบ่ ฮอดขวบนะครับ แตกหน่อกลางลำแล้ว เบิ่งยอดนะครับ ยอดนี่คือกันครับ ยอดตายครับ เจอหนอนก่อเจาะ อีกลำหนึ่งครับ ลำนี้ แตกหน่อคือกัน เบิ่งยอดครับ ลำนี้ยอดเดินครับ ถือว่าสมบูรณ์ยอด ยอดบ่มี เน่าครับยอดยอดบ่เน่าบ่มีรอยเจาะ เบิ่งหน่อ หน่อบ่เดินครับพี่น้องยอดหน่อตายแล้ว พอแทงยอดหลัก ยอดแม่ หน่อก็สิเริ่มตาย เห็นจั่งซี้เราก็คือเด็ดถิ้มนะครับหักถิ้มเลย บ่ให้มันเนาะ เปลืองน้ำเลี้ยงเปลืองอาหารนะครับ ถ้ามันเกิดแตกยอดกลางลำจั่งซี้ก็บ่ เป็นผลเสียเสมอไปนะพี่น้อง สามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับ ขยายพันธุ์โดยการ มีดคมคมคมเฉือนนะครับเฉือน เฉือน เฉือนเอาแหนง แช่น้ำไว้จักสองคืนนะครับแล้วมันแตกรากออกมา ก็เราก็ไป ปักชำในถุงดำไว้นะครับ ก็นำมาปลูกได้อีกนะครับ ถ้า หรืออีกวิธีหนึ่งก็ตัดเลยครับตัดถิ่มไปเลยนะ ตัดไป เพาะใหม่ครับอันนี้ตายัง สามารถเพาะได้นะครับ ตายังดีอยู่ ปล่อยไว้เป็น หนอน เจริญเติบโตขยายพันธุ์ของหนอนก่อนะครับเห็นบ่ หอยเจาะครับ ตัวการไล่แล้วละหนอนก่อกับอ้อย เจาะกินยอดยอดบ่เดินไปมาแตกแขนง แตกหน่อปล้องนะครับ สามารถ นำไปขยายพันธุ์ ได้นะครับ ที่มันแตกหน่อขึ้นมา แต่มันหน่อยาวก็บ่ขยายเอาหักทิ่มเลยครับ หักทิ่มเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิ จบเพียงส่ำนี้แหละครับ ก็จั่งรอติดตามกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ